Hello, hi. So I'm a Kishore. I'm a tuk-tuk driver. We are going to now tea factory and waterfall tour.
I think the tower still have like that British countryside feel, right?
British?
Yeah. Oh, I like this view. คล้ายๆกับภาคเหนือบ้านเราป่ะ โอ้อย่างสวยครับวิวอ่ะ Wow, what is this? This ผมไม่ไหวละ Hi, how are you? เป็นไปได้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกไปลุยกันแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับ Hello.
Hello, hi. So I'm a Kishore. I'm a tuk-tuk driver. We are going to now tea factory and waterfall tour.
Let's go. <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นพี่ตุกๆที่มารับผมที่สถานีรถไฟเมื่อคืนนี้นะครับ ดูให้ดูวิวเมือง Nuwara Eliya นะครับ
สำหรับวันนี้ทั้งวันผมก็จะใช้บริการของพี่กีชอ คนขับตุ๊กๆที่คุณลุงราจินแนะนำให้กับผมครับ ซึ่งก็เป็นคนเดียวกันกับที่ไปรับผมที่สถานีรถไฟเมื่อคืนนี้ด้วยครับ แล้วพี่กีชอเขาก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีเลยทีเดียวครับทำให้การมาเที่ยวเมืองนี้คนเดียวของผมเนี่ยหายเหงาไปได้เยอะเลยครับ
อันนี้ในเมืองนะครับทุกคน We are in the city now, right?
Yeah.
Wow, a lot of people here. Wow. I think the tower still have like that British countryside feel, right?
British?
Yeah, like an English countryside feel, like
Yeah, post office.
yeah.
Post office also looks like a British building.
Yeah.
We have many colonial buildings are here.
Okay.
So the mountain.
Mountain?
The mountain.
Yeah.
This is the highest mountain in our Sri Lanka.
Wow.
Biggest mountain.
It's
Yeah.
highest mountain in Sri Lanka.
Highest, yeah. This mountain called Piduru Talagala.
Pidurutalagala. Oh, very hard to pronounce.
<laughs> Sea level 2 from there, 2,524 meter higher.
โอเค เขาบอกว่าเขาลูกนั้นเป็นเขาที่สูงที่สุดในประเทศศรีลังกานะครับ How does it call again, please?
Piduru Talagala.
ปิตูตรยากา นั่นแหละครับภูเขาที่สูงที่สุดในศรีลังกา ปิตูตรากาอะไรอย่างนะครับ Hello. <laughs> People here are very friendly.
Yes.
It's really friendly. ที่เมืองนูวาร่าอิลิยาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นเมืองที่ให้กลิ่นอายของความเป็น countryside หรือว่าชนบทของ ประเทศอังกฤษนะครับ สมัยที่อังกฤษมาปกครองเนี่ยเขาบอกว่าจักรวรรดินิยมอังกฤษเนี่ยก็กำลังหาพื้นที่ที่แบบว่าอากาศดีๆเอาสำหรับมาปลูกไร่กาแฟอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็มาเจอที่นี่ครับ Nuwara Eliya นะครับ จากเดิมที่จะปลูกไร่กาแฟเนี่ยก็เหมือนกับตอนนั้นมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่เป็นอุปสรรค เช่นแบบโรคระบาดอะไรขึ้นมา ก็สุดท้ายก็กลายมาเป็นจากปลูกไร่กาแฟกลายมาเป็นสถานที่ปลูกไร่ชาซะงั้นครับ ที่นี่ก็เลยกลายเป็นแหล่งปลูกชาที่เรียกได้ว่าดีที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะครับผมชาที่มีชื่อเสียงก็คือชาซีลอนนะครับทุกคน ตอนนี้เหมือนเรา ขับขึ้นมาบนภูเขาเรื่อยๆนะครับทุกคน เราจะขับขึ้นเนินไปเรื่อยๆเลยนะ So we are going to the top of this mountain.
No, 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 no. We are going to now tea plantation and tea factory.
อ๋อโอเค อากาศตอนนี้20 องศาเซลเซียสนะครับผม แต่ว่าแดดจ้ามากเลยครับ There is a tea plantation there
Yeah. Yeah, all tea plantation.
or tea plantation.
All.
Wow. ที่เห็นอยู่เป็นไร่ชาหมดเลยนะครับทุกคน โอ้โห It's beautiful here.
Yes.
Yeah, the view is just stunning. Yeah, I love it. เมืองแห่งไร่ชาจริงๆครับทุกคน เป็นไร่ชาหมดเลยนะ ว้าว อ๋อ ตรงนี้มีร้านสะดวกซื้อด้วยนะ ร้านขายของชำนะครับผม คล้ายๆกับภาคเหนือบ้านเราป่ะ ผมไม่เคยไป เอ้ย ผมเคยไปไร่ชาลุงเดชที่เชียงใหม่ แต่ว่าพวก ม่อนแจ่มอะไรเงี้ยไม่เคยไปนะ ไม่รู้ว่ามันคล้ายกันหรือเปล่านะครับ เป็นพื้นที่สูงจากระดับพื้นดินเนี่ยประมาณ 1,800 เมตรครับทุกคน แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยจะอุดมสมบูรณ์มากๆ สุดยอด แต่ว่าถนนก็แอบเป็นหัวเหมือนกันนะ แบบเป็นทางคดเคี้ยวอะครับดูดิ นี่ตามถนนเขาจะมีขายแบบผักผลไม้ด้วยนะ ที่นี่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับผม ผักผลไม้เนี่ยเยอะมาก ดูดิ ขายเต็มเลยนะ เขาบอกว่าชื่อไร่ชาแต่ละสถานที่ที่นูวาร่าอิลิยาเนี่ยเขาจะตั้งชื่อตามแบบ สมัยที่อังกฤษมาปกครองครับผมมีชื่อแบบว่าอะไรอินเนซ่าหรือว่าเป็นชื่อที่แบบว่าสมัยที่จักรวรรดิอังกฤษอะมาปกครองที่นี่ก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับผม คือจะไม่ค่อยมีชื่อภาษาแบบว่า สิงหลหรือว่าทมิฬเท่าไหร่นะ
A few moments later.
ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มาที่โรงงานทำชานะครับ ผมมากับ แบบพนักงานไกด์ที่นี่นะ แล้วก็เป็นพนักงานไกด์ภาษาฝรั่งเศส แล้วคนขับตุ๊กๆผมอ่ะกีชออ่ะให้ผมตามมา เขาก็งงว่าเฮ้ยตามมาได้ยังไง เพราะว่าเขาจะพูดภาษาฝรั่งเศส ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร พูดไปเลย ผมแค่มาดูบรรยากาศเดี๋ยวผมไป Google เอาเองนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวสองคนนี้เป็นฝรั่งเศสทั้งหมดเลยนะครับเขามาอยู่นี่สอง week นะเมื่อกี้คุยกับเขา อันนั้นคือเป็นพิธีกรรมของชาวฮินดูนะครับผม ก็คือที่ประเทศศรีลังกาเนี่ย 70% ของประชากรนับถือศาสนาพุทธก็จริงครับ แต่ก็จะมีอิสลามฮินดูแล้วก็มีคริสต์ด้วยนะ ตรงนั้นคือเป็นพิธีกรรมของฮินดูนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพิธีกรรมอะไรเหมือนกันนะ It's a peanut, right? Oh, I'm sorry. <laughs> Wow, what is this? This. Oh คืออะไรไม่รู้ <laughs> อ่ะ เป็นเหมือนถั่วแล้วก็เคลือบด้วยมาซาล่านะครับทุกคน ก็อร่อยอยู่นะ ดูเขากินกันเต็มเลย Very nice. I love it. You are Hindi? No. Hello? Yeah, very nice. Very nice taste. Peanuts. Oh, how it taste? Good, right? <laughs> อันนี้เขาเอามาแจกทุกคนเลยนะครับทุกคน เห็นไหม อ้าวสวัสดีครับ คนไทยเหรอครับ
1 hour later.
เมื่อกี้ก็ไปที่Tea Factory นะครับผมหรือว่าโรงงานผลิตใบชานะเขาก็จะมีการ มีไกด์แบบโชว์ให้เราดูว่าวิธีการผลิตชาเนี่ยเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับผมเอาใบชามาคัดแยก แล้วก็เอามา แปรสภาพอะไรอย่างเงี้ยมีให้ดื่มชาฟรีด้วยนะครับ ก็อร่อยดีเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าผมลืมถ่ายแล้วก็พอดีเจอ พี่คนไทยสองคนมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับผมก็เลยแบบว่าได้คุยกันก็เลยลืมทุกอย่างเลยลืมถ่ายให้ทุกคนดูเลย แล้วก็ได้ซื้อชามาสองกระปุกนะครับผมชาซีลอนนะ นี่ ครับ ไม่แพงนะครับ อันนี้กระปุกละประมาณ อ้าวอยู่ไหนวะราคา 1,500 รูปีครับทุกคน ก็ใช้ได้ผมซื้อมาสองกระปุกนะ คุณครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่ตรง จุดชมวิวจุดหนึ่งนะ คือผมบอกให้ กีชอร์เนี่ยจอดให้นะครับผม โคตรสวยครับ คล้ายๆภาคเหนือบ้านเราหรือเปล่าอ่ะ อากาศที่นี่เหมือนแบบว่าฝนจะตกตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าอุณหภูมิเขาจะเฉลี่ยอยู่ที่ 16 องศาถึง 20 องศาตลอดทั้งปีนะครับผม แล้วก็มีคนมาขายสตรอเบอรี่ด้วย <laughs> Hello, how are you?
Yeah.
What you selling? Strawberry?
Strawberry.
How much per each?
600.
600.
Okay.
You want it?
No, it's okay. You want it?
600 รูปีศรีลังกานะ ซื้อช่วยเขานะ ซื้อช่วยชาวบ้านเขานะ โอเค I get one. You want?
No.
I'm sorry? What? 600.
Thank you.
You're welcome. เดี๋ยวเราจะไปที่น้ำตกกันต่อนะครับผม เดี๋ยวให้ดูวิวอีกรอบแล้วกันก่อนไป นี่ ตอนนี้เรามาที่น้ำตกกันต่อนะครับทุกคน What is this place?
Ramboda Falls.
Crumbro Fort.
Ramboda Falls, yes.
Crumbro Fort. Okay. Oh.
Look at the mountain. The waterfall is there. You see there?
Oh, yeah, I see it.
Yeah.
It's very high.
Not much high. Take the steps.
Okay.
Take the steps. Keep walk, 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 walk.
ก่อนที่จะขึ้นไปปีนน้ำตกกันเนี่ย พี่กีชอเขาก็ติวเข้มผมเป็นอย่างดีเลยครับ เพราะพี่แกบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเดินหลงทางมาหลายรายแล้วครับ กลัวผมจะหลงเอาอีกคนครับ
Okay.
Okay?
So it's round trip's gonna be like 1.5 kilometers.
Yes.
Okay. Let's do it.
Yeah. Then you can buy the ticket from there.
Okay.
Okay?
ต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับทุกคน คนละ 200 รูปีศรีลังกานะครับ 20 บาทนะครับ 100 รูปีเท่ากับ 10 บาทนะ นี่ Okay, for one person, please. One person. Yeah. Thank you.
Okay. Have a nice day. Be careful to waterfall. Don't try to bath, okay? Because be careful.
Okay, of course, definitely.
Yeah.
Okay, thank you.
Okay. See you. Okay. Have a nice day.
Bye bye, sir. ใช่ถือว่าเป็น hiking นะครับ ออกกำลังกายไปในตัวเลยแล้วกันปั๊บไป เริ่ม ไม่ได้มีแค่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอย่างเดียวนะ คนศรีลังกาเขาก็มาเที่ยวเหมือนกันนะ ดูดิ อุ้มลูกมา ปีนเขา ใครที่จะมาเที่ยวที่นูวาร่าอิลิยาเนี่ย แนะนำนะครับ รองเท้าเนี่ยเตรียมมาดีๆนะ อย่าใส่รองเท้าส้นสูง หรือรองเท้าที่เดินไม่สะดวกมานะ ฮัลโหล <laughs> อ๋อหมาไม่เหนื่อยเนี่ย ไปขึ้นไป Hello sir, how are you? <laughs> ผมลืมบอกไปเลยว่า เดี๋ยวไร่ชาเนี่ย ผมจะพาไปวันพรุ่งนี้ดีกว่านะ วันนี้คือเหนื่อยแล้ว เพราะว่าไหนๆก็จะอยู่ที่นี่อีกประมาณวันสองวันนะครับ ผมยังมีเวลาอีกเยอะนะ แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วทำไมผมเหนื่อยง่ายอย่างนี้มาทุกวันเนี้ยผมไม่ถ่ายอย่างนี้ละ คือถ้าเกิดถ่ายแบบว่า ถ่ายแบบเมื่อกี้ ผมต้องวิ่งกลับไปกลับมาเอากล้องอย่างนี้แล้วมันเหนื่อยอ่ะ เอาเป็นว่า ไป เดินไปอย่างนี้แหละ ไม่ไหวอ่ะ ถอดเสื้อก่อน มันตกใจหมดเลยเมื่อกี้ ทำไมนิ่งอย่างเงี้ย เมื่อกี้เกือบสะบัดออกมา โอ้ร้อนก็ร้อน มาเจอจิ้งเหลนอีก นี่กระเป๋า Pacsafe ล็อกอย่างแน่นหนา ยัดเข้าไป ลุยกันต่อครับ บ๊ายบาย รอบๆระหว่างทางก็จะเจอแบบว่าหินก้อนใหญ่เต็มเลยนะ มันคงไม่ถล่มลงมาใช่ป่ะ ฮัลโหล <laughs> Tired เอาเป็นว่า เดี๋ยวไปเจอกันบนยอดเขาเลยแล้วกันครับ ผมไม่ไหวละ อ๋อไม่ได้ออกกำลังกายนานก็เป็นอย่างเงี้ย ไป ฮัลโหล Tired? Hi, how are you? <laughs> Are you tired? Bye bye. Bye bye, have a nice day. จะมีงูหรือเปล่าครับเนี่ย โห รองเท้าเนี่ยต้องแบบว่า เอารองเท้าแบบปีนเขามาอย่างดีเลยนะ ไม่งั้นจะบาดเจ็บเอาได้นะครับ รองเท้าวิ่งก็ เป็นไปได้ก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่า รองเท้าวิ่งมันถูกออกแบบมาให้เดินหรือว่าใช้ใน พื้นที่ราบนะ แต่ว่าพื้นที่แบบเนี้ย แบบเป็น พื้นที่แบบขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ย ผมว่าควรใช้ รองเท้าไฮกิ้งนะครับ จะเซฟกว่านะครับ แต่ก็แล้วแต่คนแหละ ถึงจุดที่เขามาชมวิวน้ำตกกันแล้วนะครับทุกคน เหมือนเขามาถอดรองเท้าไว้แล้วก็ ไปเข้าไปข้างในเหรอหรือไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในดูนะ น่าจะไปได้ป่ะรองเท้าคู่นี้ โอ้ ว้าว โอเค มาแล้วครับ อ๋อเขามาถ่ายรูปกันตรงนี้นะทุกคน ดูดิ โหเขามาอาบน้ำมากินน้ำจากน้ำตกด้วยครับ ที่จริงผมว่ามันสามารถเดินขึ้นไปได้ถึงสุดเลยนะ แต่ว่ามันไกลมากครับทุกคน มาได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ตอนนี้ผมกลับลงไป หากีชอก่อนนะ แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงกัน ไม่ไหวแล้วหิวมาก อยู่ viewpoint ที่ชื่อว่า d b o o s Viewpoint นะครับผมเป็นจุดชมวิวที่ไม่ไกลจาก Waterfall ที่เราไปมาเมื่อกี้ Waterfall อยู่ตรงนั้นครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็นวิวครับทุกคน นี่ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟร้านอาหารด้วยนะครับผม แบบว่าเป็นจุดพักรถของแบบว่ากรุ๊ปทัวร์ต่างๆนะครับ อุณหภูมิตอนนี้คือ 26 องศานะ ใช่ ก็คืออากาศเย็นกว่าโคลัมโบเยอะเลย ยิ่งตอนเย็นๆเนี่ย อากาศที่นี่ก็จะประมาณ 16 ถึง 20 องศาไม่เกินนี้ครับ อากาศดีมากๆนะครับที่เนี่ย ไม่น่าล่ะ สมัยก่อนจักรวรรดิอังกฤษเขามาหาพื้นที่แบบว่าตากอากาศกันก็คือมาหาที่เมืองนี้นะครับ Kishore, how
Hi.
old are you?
Me, 30.
30.
30 years.
30.
Yes. 30.
1993.
Yeah, and you?
You guess? Can you guess my age?
28? 32?
No, I'm much close to that.
Maybe I think 32 to 28.
31.
31.
So I'm older than you 1 year.
Yeah, 1 year. <laughs>
<laughs> It's my brother, man.
Yeah, <laughs> yes.
He's my brother. Yeah.
<laughs>
He's 20, 30, 30,
30. Yeah, 30 years old.
1993.
Yes.
Okay. Oh.
A few moments later.
ทุกคนครับสรุปเดี๋ยวเรากลับมากินข้าวอยู่ตรงร้านตรงข้ามน้ำตกกันนะ เพราะว่าร้านที่จะไปกินตอนแรกอ่ะคือคนเยอะมากครับ ร้านนี้นะครับกีชัวร์แนะนำมานะ โอเค let's go.
It's okay here?
So yeah, it's okay. I can eat everything. Wow,
<laughs> You can eat everything, yes.
it's fish. Oh, chicken.
And fried chicken.
Wow, it's so good. Hi, hello sir, how are you?
දෙන්න මොනවා හරි fried rice එකක් දාන්න දෙන්නද?
What do you offer here? Oh, it's a chili. It's
Capsium,
green chili.
yeah,
It okay.
capsium.
It's some kind of meat or
Sorry?
it's meat or
No, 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 no.
no meat, right?
No meat, no meat.
Or it's vegetable here?
Yeah.
Oh, okay.
Dal, spice and
It's done. Oh, what it is?
ඒක කරවිල කරවිල
කියන්න දන්නේ මොකක්ද?
Oh, it look good. Okay, let me try this. What?
Taste.
You oh, how? Yes, hand? Okay. Oh my god. Good, good.
Good. Having lunch?
Oh, spicy.
Spicy.
Yeah. It's very spicy. Oh, เผ็ดมาก Do you have something with meat or chicken like that?
Chicken have.
Oh, let me see.
Fried chicken.
Ah, so spicy. And oh.
Yes, විදියට ගන්න egg, chicken, rice mix, fried rice.
Oh, all right. Can I have one?
Fried rice. Yeah.
Yeah.
No spicy, not that spicy.
Spicy, please.
Ah.
Yeah, but not that spicy.
Ah, yeah, yes.
<laughs> No, what do you want to eat?
Rice එකක් දාලා දෙන්න.
මට rice එකක් දාලා දෙන්න.
ආ.
Yeah.
Two rice.
All right, two rice.
තව දෙන්න.
What do you want to drink, Kishore? What do you want to drink?
What do you want? Coke or Sprite or?
Can you get one spice? You want to get a bottle of water?
Uh-huh.
Yeah, get one spice and bottle of water too, right? Right. Oh, no, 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 no.
You need water bottle or?
Water. I have water.
Yeah.
You get for you.
What do you want? Coke?
Oh, no, here, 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 here. We have here.
Ah, this is I said.
What do you want? Oh, okay, you want this?
Yeah, I take this. Yeah.
For me, this one. Yeah.
Coke, yeah.
Hello, sir. How are you? This is good. It's like samosa. Oh, good. Have a nice day. โอ้ มาแล้ว น่ากินมากข้าวผัด ว้าว ข้าวผัดไก่นะครับ
Look good, huh?
It looks really good. Looks really delicious. So how long have you been working as a tuk-tuk driver?
You mean 10 years?
10 years. Oh, 10 years, right. Okay, I will try first bite. จืดนะจืดเขามีซอสมะเขือเทศให้ด้วยนะครับ ซอสมะเขือเทศแล้วก็พริกนะ เหมือนพริกเผาอ่ะ
This is chili paste.
โอ้โอเค ใส่พริกไปด้วยดีกว่า น่าจะอร่อยนะเนี่ย เมื่อกี้รสชาติจืดมากนะ ต้องแบบว่าใส่พริกด้วย
Little bit spicy. Like looks like sugar.
Better, it's better. คือพริกมันก็ไม่ได้เผ็ดนะ มันเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับพริกเผาอ่ะ หวานๆนะ แล้วก็มีเผ็ดนิดเผ็ดเล็กน้อยเข้ากับอันนี้มาก เพราะตอนแรกข้าวผัดอ่ะจืดมากครับ
ผมอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวพี่กีชอมากๆเลยเนี่ยคือพี่กีชอเขาก็ปฏิบัติต่อผมเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งเลยครับชวนคุยชวนเล่นไปเรื่อยครับแล้วที่สำคัญเนี่ยไม่พาไปร้านขายของฝากหรือพาไปกินร้านอาหารที่ตัวเองดิวไว้ด้วยนะครับอยากไปไหนตามใจเราหมดครับ
วิวร้านอาหารนะครับผมเป็นวิวน้ำตกนะ ก็คือน้ำตกก็คือเป็นน้ำตกที่ไหลออกมาจากข้างบนนั่นแหละครับผมแล้วก็ไหลลงมาอย่างเงี้ย ว้าว
This water now went to the river. I saw you before, the Kotmale river.
อ๋อโอเคโอ เค
Maybe here 30 kilometer he run.
อ๋อ โอเค
Then after he collect from,
30 kilometers.
yeah.
ว้าว
இருங்க, நான் வார வைக்கிறேனே.
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะทำการย้ายที่พักนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3:30แล้ว คือผมพักอยู่กับลุงเขาที่นี่นะครับ แค่ประมาณคืนเดียวนะ เพราะว่าเมื่อคืนมาถึงดึกไง ก็เลยแบบว่าหาที่พักแบบถูกๆนะ อันนี้ก็600 บาทเองนะครับ
แล้วอีก2คืนเนี่ยก็จะพักอีกที่หนึ่งนะ
เนี่ยผมดูจากแมปเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ130 เมตรเองเดินไม่ได้ น่าจะเดินไปทางนู้นนะ
ใช่ไหมวะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ให้พี่ตุ๊กๆเขาไปส่งนะ เพราะเห็นแบบจากแมปมันแค่ประมาณ100กว่าเมตรเอง อันนี้เป็นชนบทของประเทศศรีลังกาเขานะครับ นี่ครับที่พักใหม่ของผม ตรงไหนวะ น่าจะเข้าไปตรงนี้นะ ที่พักอยู่ที่เมือง Nuwara Eliya เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าเป็นเกสต์เฮาส์หมดเลยนะครับทุกคนโหข้างนอกดูดีนะ เหมือนคฤหาสน์เลยอะว้าว
China. You're from China?
<laughs> I'm not from China, I'm from Thailand.
Thailand, ah.
Yes. <laughs> I'm just studying in China.
Ah, okay.
Yeah, but I'm originally from Thailand. Okay.
But you are living in China?
Yeah, I'm studying there.
Ah, studying.
I'm doing my PhD there.
Okay.
โอ้นี่ครับห้องพักของเรา
Towel.
2 คืนนี้
Yes, you have towel.
Wow, very nice, very big room.
Yes. So you have one more
Oh.
extra. This one. Big room, huh?
Yes, very big room. Wow.
It's a big room, towel.
Wow, big toilet here. Oh, มี shower box ด้วยนะครับ Wow. อันนี้เป็นเตียง king size นะครับผม ตามจริงผมจองแบบห้อง standard ไว้นะ แต่ว่าเขาอัปเกรดให้ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเหมือนกัน ก็ได้เป็นห้อง3คนนะ <laughs> มีเตียงเล็กตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเตียงใหญ่ตรงนี้ นี่เป็นวิวระเบียงด้วยนะครับผม วิวถนนนะ ว้าวโอ้ใช้ได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้นะ ห้องราคาอยู่ที่คืนละ 800 บาทนะครับ ที่ผมจองได้นะ คือผมจองไว้มานานแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเดินตลาด แล้วก็คลิปนี้คงจะประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะ ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอานะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมซื้อ เขาเรียกว่าอะไรตะขบเหรอ Hello.
Hello.
What are you selling? What it is? ตะขบนะครับ น่าจะใช่นะ แบ่งยายเขาหน่อยนะ
Thank you.
Yes.
Yes, you can taste it, sir.
<laughs>
<laughs>
ดูนะ You want it? You want it? You want to try?